ตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ครับแถลงผลการจับกุมการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากภาคเหนือผ่านอุตรดิตถ์ครับสามารถจับกุมผู้ต้องหาจำนวนสองคนพร้อมของกลางยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้ารวมจำนวน สามแสนหกหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบ เม็ดยาไอซ์ สี่จุดสอง กรัมด้วยกันครับ นายศิริวัฒน์บุปผาเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับพร้อมด้วยพลตำรวจตรีสุทธิพงษ์เป็กทองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ผู้แทนปปส.ภาคหกและเจ้าหน้าที่ตำรวจครับร่วมแถลงผลการจับกุมการลักลอบการลำเลียงยาเสพติดจากภาคเหนือผ่านอุตรดิตถ์สามารถจับกุมผู้ต้องหาจำนวนสองคนพร้อมของกลางยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้ารวมจำนวนนะครับ สามแสนหกหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบ เม็ดยาไอซ์ สี่จุดสอง กรัมและตรวจยึดรถยนต์ที่ใช้เป็นพาหนะจำนวนสองคันรวมมูลค่านะครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทครับ
โดยศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดอุตรดิตถ์ได้รับรายงานว่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาทีที่ผ่านมาได้จับกุมนายนครหรือตีทองคำอายุ ยี่สิบหก ปี บ้านเลขที่ สี่สิบห้า หมู่ที่ ห้า ตำบลแม่ยาว อำเภอเมืองเชียงราย ได้ที่บริเวณใต้สะพานกับรถน้ำริด หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลน้ำริด อำเภอเมืองอุตรดิตถ์สามารถตรวจยึดของกลางยาบ้า หนึ่ง หนึ่งร้อย มัด ประมาณ สองแสน เม็ด พร้อมโทรศัพท์มือถือและรถยนต์ของกลาง และรายที่สอง เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบ นาที ได้จับกุมนายนาทีชุ่มเย็น อายุ สามสิบหก ปี อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบหกทับสาม ตำบลบ่อทอง อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ ตรวจยึดยาบ้า หนึ่งแสนหกหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบ เม็ด ยาไอซ์ สี่จุดสอง กรัม พร้อมโทรศัพท์มือถือและรถยนต์ หนึ่ง คัน รถจักรยานยนต์ หนึ่ง คัน โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งข้อกล่าวหา จำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้า โดยการมีไว้เพื่อจำหน่ายกระทำเพื่อการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ